เจริญธรรมค่ะท่านผู้ชม มาพบกับข่าวความเคลื่อนไหวของชุมชนปฐมอโศกในช่วงที่ผ่านมานะคะ กับดิฉันรัติการศรีสามุกค่ะสำหรับข่าวแรก การเข้าอบรมเข้าค่าย แฟนพันธุ์แท้จิตอาสาแพทย์วิถีธรรมค่ะ เมื่อวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ชาวชุมชนปฐมอโศกจำนวน สาม ท่านได้เข้าร่วมการอบรมค่ายแฟนพันธุ์แท้จิตอาสาแพทย์วิถีธรรมค่ะ ณ ชุมชนฝึกฝนเศรษฐกิจพอเพียงมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งจัดอบรมโดยคุณหมอเขียว ใจเพชรกล้าจน และทีมงานจิตอาสา คุณสมบัติของผู้เข้าค่ายในครั้งนี้ คือต้องผ่านการอบรมค่ายสุขภาพ ห้า วัน หรือ เจ็ด วัน อย่างน้อยหนึ่งค่าย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อต่อยอดองค์ความรู้ด้านสุขภาพ และเชิญชวนทุกท่านมาเป็นจิตอาสาแพทย์วิถีธรรม มีผู้ให้ความสนใจเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน สองร้อยห้าสิบห้า คน เป็นชาย หกสิบเอ็ด คน หญิง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ คน ไม่นับรวมจิตอาสาจากทั่วประเทศและอีกประมาณ ห้าสิบ คน ซึ่งในการจัดค่ายครั้งนี้ มีภิกษุณีจากหมู่บ้านพระล่ำเข้าร่วมการอบรม ยี่สิบหก รูป และญาติธรรมชาวอโศกจากหลายชุมชน รวมกลุ่มพันธมิตรได้ให้ความสนใจจากการเข้าอบรมเป็นจำนวนมาก กิจกรรมต่างๆในค่ายนี้คือการดูแลสุขภาพด้วยเทคนิคยา เก้า เม็ด เรียนรู้การจัดกระดูกแบบพุทโธแพคติก จากคุณหมอเขียว การเข้ากลุ่มลงฐานงาน และการฝึกตนเข้มข้นมากขึ้นในเรื่องอาหาร คือทานข้าวมื้อเดียว ทานข้าวกับเกลือและอาหารไม่ปรุงแต่ง ซึ่งได้รับมติเป็นเอกฉันท์จากชาวค่าย ในวันที่สามของการเข้าค่ายคุณอาก้อนดินนาวาบุญนิยม ชาวชุมชนปฐมอโศก ได้รับเชิญให้ขึ้นเวทีเปิดใจ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ให้พี่น้องชาวค่ายได้ฟังค่ะ
บอกว่าถึงเมื่อเช้าคุณหมอเขียวก็บอกว่า ถ้าเป็นแฟนพันธุ์แท้ล้วนๆนี่นะ จะลุยเวลาจะพูดไปไกลๆไปเยอะๆ
ใช่
แต่นี่เห็นคนใหม่ๆมา
อืม
ก็เลยเป็นความเมตตาของหมอนะเพราะว่าจริงๆแล้วแม้ว่าผมจะอยู่ในปฐมอโศกหรือปฏิบัติธรรมโดยตรงอะไรอย่างเงี้ยนะ ในวัดเนี่ยก็ตาม แต่ว่าพอผมผมมาฟังเนี่ย หลายๆเรื่องผมยังทำไม่ได้เลย
อืม
หรือคิดไม่ถึงว่าคิดไม่ถึงว่าจะ คือคิดไม่ถึงว่าแพทย์วิถี แพทย์วิถีธรรมเนี่ย จะมีแบบนี้
ก็ท้ายที่สุดนี้อยากให้อากนินฝากอะไรให้กับพี่น้องเรานะคะ ค่ะ
ผมอยากก็อยากจะฝากว่า นะครับมา มานี่ผมเห็นหลายๆคนก็อาจจะต้องอดทนข่มฝืนนะครับต้องปรับจิตปรับใจ หลายๆอย่างเพราะว่าการกินเรื่องอาหารนี่เป็นเรื่องสำคัญ ไม่ใช่โดยเฉพาะเรื่องรสชาติเนี่ย พอเราติดเรื่องรสชาติมาเยอะ พอเรามาทำอย่างเงี้ย มันทำให้เรารู้สึกว่าต้องต่อสู้
และในวันที่ สิบเก้า เมษายน พศ สองพันห้ ร้อยห้าสิบห้า เป็นวันประชุมประจำปีเครือข่ายแพทย์วิถีธรรมทั่วประเทศ ในครั้งนี้ได้รับความเมตตาอย่างสูง จากพ่อท่านสมณโพธิรักษ์มาเป็นประธานในที่ประชุม เวลาประมาณ แปดนาฬิกาพ่อครูพร้อมด้วยสมณะติดตามอีกสี่รูป ได้เดินทางมาถึงชุมชนเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อรับอาหารบิณฑบาตจากชาวชุมชนและผู้ร่วมเข้าค่าย จากนั้นเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที พ่อครูได้ให้โอวาทโดยพ่อท่านได้เน้นเรื่องการศึกษาที่ทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม ซึ่งท่านถือว่าเป็นการศึกษาที่แท้จริง ในช่วงท้ายการให้โอวาท ท่านได้เปิดโอกาสให้ลูกๆถามคำถามในการปฏิบัติธรรม ซึ่งมีผู้ให้ความสนใจส่งคำถามมาเป็นจำนวนมาก
ของที่ถามก็คือว่า หลวงพ่อรักหมอเขียวไหมแล้วมีวิธี รักเมตตาหมอเขียวอย่างไรบ้าง
อ๋อ อ่าอ่านี่นี่ล้วงความลับนะ อาตมาบอกความลับให้เลย อาตมารักทุกคน อ่า ไม่ต้องถามหรอกอาตมารักทุกคน อาตมาซื่อสัตย์ต่อคำสอนของพระพุทธเจ้านะว่าอย่าลำเอียงเพราะรักอย่าลำเอียงเพราะชัง อย่าลำเอียงเพราะโง่อย่าลำเอียงเพราะ กลัว อย่าลำเอียง นะ
ธรรมะสวัสดีสังคะ À, con muốn hỏi là tại sao thầy đi tu ạ?
ท่านกลับเรียนชุมชนที่นี่นะคะแล้วก็อยากจะถามหลวงพ่อว่าทำไมหลวงพ่อถึงบวช
อ๋อ เอาตอบให้ฟังอย่างไม่ต้องกระมิดกระเมียนอะไรเลยที่ต้องบวชก็เพราะต้องมาทำงาน ทางศาสนา ที่ต้องบวชก่อนจะมาบวชนั้นที่ต้องบวช ก็เพราะบรรลุธรรม แล้วก็ลองมาทำงานนี้ให้แก่ศาสนาให้แก่มนุษยชาติ
ทุกคำถามได้รับคำตอบที่โดนใจ เรียกรอยยิ้มและเสียงปรบมือเป็นระยะระยะ เป็นภาพบรรยากาศที่อบอุ่นเป็นกันเอง หลังจากพ่อครูได้ให้โอวาท ภิกษุณีจากหมู่บ้านพระล่ำได้กราบนมัสการพ่อครูและถวายกรอบรูปเป็นที่ระลึก เวลา สิบห้านาฬิกา โดยประมาณพ่อครูและคณะสมณะติดตามได้เดินทางกลับราชธานีค่ะ